ผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม เอฟ ซี แฟนช่องก็เรียกร้องกันมาแล้วเกินนะเลขหมูหันเลขหมูหันนะ อ้าวเลขหมูหันตัวจริงนะเจนาอุดรธานีนะ เข้าปังปังนะก็รอเอาไว้ตอน ท้ายคลิปนะ เอ่อไอ้ท้ายๆใกล้ๆวันหวยออกนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะ เอาเลขที่ ทำแบบคล้ายๆหมูหันนะ ก็คือ เอฟ ซี แฟนช่องส่งมาจาก ส่งเข้าร่วมจากต่างประเทศนะคุณพนัสเอกษัตริย์นะ จากประเทศไอซ์แลนด์นะแกะมาให้ว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้อย่างนั้นแบบไหนแบบไหนนะ ปู่เยี่ยมเลยมาแกะทำตามนะก็บอกมันตัวเลขเดียวกันใช้ได้นะ เรียกมันว่าหมูหันเทียมกันแล้วกันนะหรือชื่อก่อนมาเป็นเลขสองกานะ สองกาสองกาอ้าวจะทำให้ชมนะติดตามคลิปเลยนะ อ้าวก่อนรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณเป็นเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม อ่ะถามข่าวข่าวกันไปนะ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งใครโชคดีบ้างไหมนะอ่า สองหกศูนย์สี่ห้าสามล่างสิบเอ็ดนะครับผม อ่ะเรามาชมสูตรหมูหันนะ สูตรหมูหันนะคุณพนัสเอกษัตริย์ส่งมาจากต่างประเทศนะบอกว่าใช้นี่แหละหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักสิบล่างนะ บวกหลักหน่วยล่างนะสามสี่ห้าได้ห้าพอดีงวดนี้ได้ห้าก็เอาห้านี่แหละมาทำนะ อ่ามีวิธีทำนะคอยจับตาชมนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นงวดที่แล้วนะหกศูนย์ห้ามาออกสามศูนย์นะก็ ติดอยู่นะนี่สามศูนย์นะติดติดอันที่สองนะเห็นไหมเห็นไหม ห้าบวกหนึ่งเป็น เป็นสิบเอ็ดสิบสองได้สองนะสองสาม สองสามแล้วก็สี่ห้าเขียนอย่างนี้วิธีเขียนนะ สองสาม สี่ห้าอ่า อ่า งวดห้าสามศูนย์แล้วมาออกห้าสามมีไหมก็มีนี่นี่นี่ห้าสามนะติดนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่าจะทำให้ดูในงวดนี้นะ จะทำให้ดูจะทำให้ดู อ่าใจเย็นๆนะครับผม เลขสองกาสูตรหมูหัน มันกายังไง เลขสองกาเอาหมูหำเทียมหมูหมูหันเทียมก็แล้วกันนะเรียกซะอย่างนี้จะดีกว่านะ อ่าเอาห่างกันหน่อย จะได้รู้ว่า มันหันแบบไหนนะ อ่าบวกกันให้ดูหน่อยนะสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ้าวได้เท่ากับสามสี่กับห้า ได้ที่ตัวเลขห้านะ ไม่ผิดนะครับผม สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นห้า นะฮะ นี่ตามนี้นะ สองหกศูนย์สี่ห้าสามสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้ห้าอ่าขึ้นอยู่กับการเขียนนะ เขียนไม่เป็นและไม่ลงตัวนะครับผม อ่าเขียนไม่เป็นไม่ลงตัว แล้วก็เขียนนะใช้สีน้ำเงินเขียนนะ สามบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นห้าตั้งห้าตรงนี้นะ ห้าอ้าวเลยมาทางนี้เป็นหกนะเอาคนละสีแล้วกันนะ จะเข้ากลุ่มสีแดงหรือสีน้ำเงินห้าแล้วก็หกตรงนี้นะฮะ เจ็ดมาตรงนี้ อ่าทางนี้ก็เป็นเลขแปด เราได้สี่ตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปใช้เลขแทนกันครับผม เลขแทนกันทำยังไงฮะ ห้าแทนด้วยศูนย์ เจ็ดแทนด้วยสอง ห้าหกแทนด้วยอะไรครับหนึ่ง แปดแทนด้วยสาม อ่าเมื่อได้เลขแทนกันเรียบร้อยแล้วก็ต้อง ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะ ขีดเส้นวงกลมให้เรียบร้อยหน่อย อ่านี่อุปกรณ์เรามีไม่ต้องห่วง อ้าวเราจะเขียนเลขวิ่งของเรานะ งวดนี้เราวิ่งที่หลักไหนนะ อ่าเลขวิ่งนะวิ่ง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 นะ สามสี่ห้า เลขไม่มานะอ่า เลขวิ่งมาอยู่ที่หกเจ็ดแปดนะ หกเจ็ดแปดเป็นเลขวิ่งนะครับผม อ่าเราจะ เราจะมาร์กตำแหน่งหกเจ็ดแปดอยู่ตรงไหนนะ ให้จับเป็นหลักนะเอาพวกนี้เป็นหลักนะครับผม อ่าหกเจ็ดแปดเป็นหลักแล้วจะจับใส่อะไรนะ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม ตัวรับตัวรับเก้าศูนย์หนึ่งนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าติดไหมศูนย์ติดไหมหนึ่งติดไหมมีนะศูนย์กับหนึ่งติดนะ ศูนย์กับหนึ่งเป็นตัวติดนะเพื่อให้ เอฟ ซี จับง่ายขึ้นนะ เลขวิ่งกับเลขลับใส่คนละสีนะ ศูนย์กับหนึ่งนะเก้าหายไปเลยหายไปไหนไม่รู้ ใส่คนละสีให้นะให้ เอฟ ซี แฟนช่องจับ ผมจะไม่จับให้นะจะให้ เอฟ ซี จับเองนะครับผม จับเอง ใครจะเก่งกว่ากัน <laughs> จับเองแล้วก็เติมลงในช่องว่างนะช่องนี้ จับสักกี่ตัว
งัวอยู่ไสบาดนี้
ช่องนี้จับกี่ตัวครับผมเอาจับช่องละสองตัวก็พอ หกกับแปดนะตัววิ่งมัน สองกับสามสามนี่เป็นตัวดับนะฮะ
อยู่ทางใดวะงัว
ให้ เอฟ ซี จับเองนะครับผม จับแค่สี่ชุดเท่านั้นนะอย่างละสองชุดนะ หนึ่งสอง สามสี่ พอจับเสร็จก็ เม้นมาเลยนะครับ ว่าตัวเลขจะตามที่ ท่านคิดไหมนะอันนี้ไม่ใช่เลขหมูหันนะ เป็นหมูหันเทียมก็ได้นะเลขสองกานะ อ่าโอเคครับผม หมดเวลานะอำลาพาจากกันเท่านี้นะ
อยู่ไสทางใดงัวน่ะ
หมดเวลาพอดีครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว